21เป็นเรือขนาด55ฝีพายในร่องน้ำแดงสิงห์ปทุมเจอกับศรพรายวาดในร่องน้ำน้ำเงินครับพ่อแม่พี่น้องครับเที่ยวที่21ครับ มาลุ้นระทึกครับเรือเข้า เทียบ ขึ้นแล้ว เรือ นิ่งแล้ว
นิ่งจริงๆซะด้วย
มันต้องนิ่งจริงๆอย่างนี้สิ กรรมการจุดปล่อยบอกว่า ใจเย็นๆรอสักนิด บอกว่าจะกระชากธงให้สิงห์ปทุมและศรพรายวาดนะครับสิงห์ปทุมและศรพรายวาดได้กระชากใบพาย นะครับได้กระชากใบพายมา สิงห์ปทุมนะครับล่องน้ำแดงและศรพรายวาดล่องน้ำน้ำเงินครับพี่เจนนี่ครับ
ใช่ค่ะและได้ยินเสียงกองเชียร์แอบกระซิบมาว่าคนไทยอย่าท้อ
มาแล้ว มาแล้วผมเป็นน้องเที่ยวที่21เรือ55ฝีพายสิงห์ปทุมล่องน้ำแดงเจอกับศรพรายวาดล่องน้ำกันตอนนี้เริ่มกระชากไปพายสับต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 ับขึ้นมาแล้วจากจุดปล่อยตอนนี้ต่างคนต่างสับต่างคนต่างอัดต่างคนต่างแฟต่างคนต่างบดต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียดต่างคนต่างสีเริ่มจะขยี้บี้หนีกันมาหรือเปล่าว่ายังไงในนามของสิงห์ปทุมไอ้หนุ่มน้ำมนต์สิงห์ปทุมเจอไอ้หนุ่มน้ำมนต์ศรพรายวาดเริ่มจะกระชากไปพายผ่านมาจะ100 เมตรแล้วเว้ย
ผ่านกันเลยเมตรแล้วมาดูกันสิว่าสิงห์ปทุมในร่องน้ำแดงมาโคจรเจอกับศรไพรวัลในร่องน้ำเงินมาดูกันสิว่าสองเรือคู่นี้ใครจะอยู่ใครจะไปต่างคนต่างพายต่างคนต่างปัดต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียดต่างคนต่างสีต่างคนต่างพายแบบไม่มีใครยอมใครดูกันสิว่าสองเรือคู่นี้ใครจะอยู่ใครจะไป
ใครจะอยู่ใครจะไปก็มาดูกันใครจะอยู่ใครจะไปก็มาดูกันมันดูคู่ขี้สูสีปลาหมูปลาหมามาเฟืองมาไฟมากูดมานาวมาขาวส้มโอฟักแตงแตงโมไทยโล
เอาละวันเรือคู่นี้มาแบบดูเราสิมาดูว่าใครจะอยู่หรือไปต่างคนต่างไปมีใครยอมกันดูตาสายตาจ้วงยาวๆสาวลึกจ้วงยาวๆสาวลึกตอนนี้300 เมตร300 เมตรแล้วเว้ย
มาแล้วว่าชาวจันทร์ยิบหนีกับพริบตาไม่ทันมองดูคู่นี้ต่างคนต่างอ่านต่างคนต่างฟันต่างคนต่างบทต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียต่างคนต่างสีมีแรงแสงหนีไปแล้วจ้า
หนีไปแล้วครับหนีไปแล้วหนีไปแล้วจังหวะนี้สิงห์ปทุมแล้วจ้วงจ้วงจ้วงเอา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 ศรพรายวาดแล้วว่ายังไงล่ะจ้วงจ้วงไม่มีใครยอมใครเลยหนีหนีจังหวะนี้ใครจะหนีหนีหนีรอดไหมหนีรอดไหมหนี
เอาละไว้หนีรอดไหมหนีรอดไหมในนามไอ้หนุ่มน้ำบนสิงห์ปทุมเริ่มมาแล้วพี่น้องตอนนี้เริ่มกระช่วงไปพายเริ่มกระช่วงไปพายมาแล้วสิงห์ปทุมสามไปวัดสิงห์ปทุมสามไปวัดสิงห์ปทุม สิงห์ปทุม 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 โอ้โหแต่ว่าสิงห์ปทุมบอกว่าแม่ไม่ไหวจริงๆพี่ไหวไอ้ศรพรายวาดไหลเรือเข้า เอาละครับกรรมการจากสายเงินวงเบาวุ้นจิ้นวงเฉามาหันและแม่นางสี่เสี่ยวหัวบอกว่า ครับแล้วก็เป็นสีน้ำเงินที่ชนะไปครับศรพรายวาดสีน้ำเงินชนะไปครับ